วันนี้ขอถ่ายงิ้วสัก 10 นาที
วิ่งไปยังจวนจะดับไฟ
10 นาที
พอไปถึงไม่เห็นมีอะไร มีแต่
ดี
ภรรยาแม่ทัพคลอดบุตรเป็นชาย มีลักษณะดี
ถ่ายงิ้วสัก ถ่ายงิ้วสัก 10 นาที
เมื่อโตขึ้นได้ไต่เต้า
อย่าลืมเปิดดูนะนี่นะ
คราวหนึ่งนำทัพไปปราบคนฮวน เกิดพ่ายศึกยับเยิน ตัวเขาหนีรอดคนเดียว เข้าไปในหุบเขา ได้พบกับนักพรตชรา ว่ากันว่าคือฮิห้วยลี้ ได้รับถ่ายทอดเคล็ดบำเพ็ญธรรม ต่อมาได้บำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นเซียนในที่สุด ลื่อต้งปิงหรือหลี่โจ้ เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นคนเฉลียวฉลาดตั้งแต่เด็ก เคยไปสอบจินซื่อสองครั้ง แต่สอบตก เมื่ออายุ 64 ท่องเที่ยวพเนจรทั่ว ระหว่างพักโรงเตี๊ยมเมืองหันเหอ ได้พบกับอาจารย์ฮั่นจงลี้ ทั้งสองสนทนาเรื่องธรรมะ ถูกอัธยาศัย ลื่อต้งปิงถอนใจ ชีวิตช่างอาภัพนัก ฮั่นจงลี้กล่าวว่า ชีวิตคนก็เป็นเช่นนี้แหละ ลื่อต้งปิงจึงปลงตกละกิเลส ขอปวารณาเป็นศิษย์ฮั่นจงลี้ ได้นำลื่อต้งปิงไปบำเพ็ญเพียรที่เขานกกระเรียน และถ่ายทอดเคล็ดลับจนสำเร็จเป็นเซียน ห่อเซียงโก เป็นนางฟ้าหนึ่งเดียวในคณะแปดเซียน เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง เป็นชาวเมืองกวงโจว เป็นคนใจบุญและฉลาด วันหนึ่งได้พบกับเซียนลื่อต้งปิง เซียนลื่อต้งปิงเห็นแวว ส่งผลท้อให้กิน เมื่อนางกินผลท้อนั้นแล้ว นางจึงสำเร็จเป็นเซียน เจียงกัวเล่า เป็นคนสมัยราชวงศ์ถัง เป็นนักพรต ในสมัยดึกดำบรรพ์มีพญาค้างคาวเผือกตัวหนึ่ง ได้จำศีลบำเพ็ญเพียร โดยการกินแสงอาทิตย์และแสงจันทร์เป็นอาหาร และอยู่ในถ้ำจนสำเร็จเป็นเซียน ได้กลายร่างเป็นชายชราผิวพรรณผ่องใส ก็คือเจียงกัวเล่านั่นเอง หลันแชเหอ เป็นคนสมัยราชวงศ์ถัง ชอบใส่เสื้อผ้าขาด ใส่รองเท้า ข้างเดียว ถือกระไม้ยาวฟุตเศษ เที่ยวเดินร้องเพลงขอทานไปเรื่อย เพลงที่ร้องมีเนื้อเพลงเป็นคติเตือนใจคน เมื่อได้เงินก็เอามาร้อยเป็นพวง แล้ววิ่งลากไปตามถนน เชือกขาดเงินหลุดหล่นหายไปก็ไม่สนใจ มีเงินเหลือกินก็นำไปแจกจ่ายแก่คนยากจน หน้าร้อนใส่เสื้อหนา หน้าหนาวหิมะตกกลับใส่เสื้อตัวเดียวนอนบนหิมะ ต่อมาทิกล้วยลี้และฮั่นจงลี้ได้มาชวนไปบำเพ็ญเพียรจนสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียงจื้อ สมญานามซิงฟู เกิดในสมัยราชวงศ์ถัง กำพร้าพ่อแม่แต่เด็ก อยู่กับหันยู่ผู้เป็นอา ซึ่งเป็นขุนนางชั้นผู้ใหญ่ นิสัยรักสันโดษชอบปลีกวิเวก วันหนึ่งท่านหลือโจ้วได้มาโปรดจนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียน ห่างเซียงจื้อยังกตัญญูโปรดหันยู่ให้ละทิ้งตำแหน่งขุนนางมาบำเพ็ญธรรม ใช้เวลาถึง 9 ปี จึงโปรดสำเร็จ เฉาก๊กกูเป็นคนเที่ยงตรง มีเมตตา รักสงบ เนื่องจากละอายที่เฉาหยีน้องชายถืออำนาจพี่สาว เที่ยวก่อกรรมทำชั่ว จนถูกท่านเปาตัดสินประหารชีวิต จึงตัดสินใจขึ้นเขาบำเพ็ญเพียร ต่อมาเขาได้พบกับฮั่นจงลี้และลื่อต้งปิง ลื่อต้งปิงถามว่า ได้ข่าวว่าท่านบำเพ็ญธรรม ธรรมที่ท่านบำเพ็ญอยู่ที่ใด เฉาก๊กกูชี้นิ้วขึ้นฟ้า ลื่อต้งปิงถามอีกว่า ฟ้าอยู่ที่ใด เฉาก๊กกูก็ชี้ที่ใจ ฮั่นจงลี้หัวเราะแล้วพูดว่า ใจก็คือฟ้า ฟ้าก็คือใจ บัดนี้ท่านค้นพบตัวเองแล้ว จากนั้นเซียนทั้งสองจึงถ่ายทอดมรรควิธีแก่เฉาก๊กกู จนบำเพ็ญสำเร็จเป็นเซียนในที่สุด พิธีป๋วงโป๊ยเซียน ชาวจีนถือว่าเป็นพิธีที่มีความศักดิ์สิทธิ์ หากผู้ใดได้รับพรจากเซียนทั้งแปด หรือได้ทำพิธีป๋วงโป๊ยเซียนแล้ว ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุข ถ้าเป็นข้าราชการก็จะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโต ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หากทำธุรกิจการค้าก็จะค้าขายดี ร่ำรวย เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไป
พอแค่นี้ ลุงใหญ่ดูไม่รู้เรื่อง
ร้อนนะ
ก็เดี๋ยวถามเขาบอกว่าเขาไม่เอา
ประกาศนะคะ รถฮอนด้ากอไก่ขอ 7036ช่วยไปขยับรถด้วยนะคะรถฮอนด้าสีขาวกอไก่ขอ 7036ช่วยขยับรถด้วยนะคะ
ลูกไม่มีแต่เมียสาม
ค่ะและที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะคะก็คือการแสดงงิ้วเบิกโรงป่วงเซียนในชุดโป๊ยเซียนห่อสิวหรือว่าแปดเซียนถวายพรนะคะเพื่อเป็นการสักการะเทพบิดาฟ้าดินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในพื้นที่และเพื่อเป็นการบันดาลโชคลาภอายุมั่นขวัญยืนและยศถาบรรดาศักดิ์ให้แก่คณะกรรมการจัดงานงิ้วและคุณผู้ชมทุกท่านที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ และอีกสักครู่นะคะหลังจากเสร็จสิ้นพิธีป่วงเซียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะรับชมการแสดงพิเศษจากเรานะคะ ในชุดมายากลจากแบ็คดากอนนะคะซึ่งเป็นมายากลระดับประเทศนะคะจะทำให้คุณประทับใจ ขอเชิญชวนนะคะมาจับจองที่นั่งด้านหน้าเวทีนะคะรับรองงานนี้ห้ามพลาดค่ะอีกสักครู่เดียวค่ะ
โอ้อาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สบายดีคุณปิว
สบายดีครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่
คุณปิวไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ หายแล้ว กระชุ่มกระชวย นี่มาถ่ายงิ้ว
วันนี้จับ งิ้วเปลี่ยนหน้าไม่ได้นะว่า
เออใช่ทำไงวะ <laughs> เล่นกลนะ
เล่นกลหรือเปล่า
เล่นกลใช่เล่นกล คือสวัสดี คน สวัสดีลูก
คนนี้ก็จับไม่ได้สักที จับไม่ได้
เฮีย
จับไม่ได้ไล่ให้ทัน
จะมาดูเล่นกล
อาจารย์เดี๋ยวผมไปเจออาจารย์ สอนคณิตศาสตร์ผมอยู่ตรงนั้นเลย
แล้วรออยู่โอเค
สงสัยว่าทำไมสอบคณิตศาสตร์ตกสมัยก่อน
ไปถามที่หายข้องใจ วันนี้โชคดีเจอคุณปิวนะครับที่ยิงธนูที่ตอนนี้ดังไปทั่วโลกคนนี้ครับ เป็นนักบิน อยู่การบินไทยเลยนะครับ ที่บอกว่า <laughs> สวัสดีพี่เล็ก <laughs> ที่บอกว่า ยิงธนูแล้วมีอันตราย
ยาก
ครับก็ ถ้าเกิดคุณดู ลุงใหญ่ถึงวันนี้ และคุณดูทั่วๆไป ทุกคลิป คุณจะรู้แน่ว่า เป็นยังไงวันหนึ่งครับลุงใหญ่จะไปถ่าย ที่บ้านคุณปิวให้ดู ว่า ไปถ่ายที่ตรงนั้นเลย เพราะลุงใหญ่ เคลียร์ไปหลายเที่ยวแล้ว ลุงใหญ่ก็คง จบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า เราได้เคลียร์เรื่องหน้าไม้อันนั้นน่ะ ไปมากมายแล้วว่า มีบรรดาเพื่อนๆให้ ความเมตตาอนุเคราะห์แนะนำเป็นห่วงว่ามันจะอันตรายขณะที่ยิงไปที่ถนน แต่ จริงๆแล้วถนนนั้นเป็นถนนทางเข้าบ้านคุณปิว เป็นทางเข้าเล้าไก่ปลอดเชื้อ ทางเข้าเล้าไก่ปลอดเชื้อและประตูรั้วปิดตลอดเขียนป้ายห้ามเข้า ดังนั้นไม่มีใครเข้าไปได้ครับ คนงานก็ไม่มี แล้วคนงานตอนนั้นก็ไม่มีนะครับแล้วก็ เข้าไปไม่ได้เพราะว่าเป็นเขตปลอดเชื้อแล้วก็เป็นบ้านเขาที่มีรั้วแล้วก็ปิดรั้วและเขียนป้ายว่าเขตห่วงห้าม ดังนั้นสบายใจได้นะครับว่า คลิปหน้าไม้คลิปนั้นไม่ แต่ผมก็พยายาม เคลียร์แล้วก็ พยายาม ชี้แจงนะครับให้บรรดาเพื่อนๆที่ ให้ความ เป็นห่วงเป็นใย นะครับในเรื่องนี้ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ที่ท่านเป็นห่วงเพราะท่านไม่รู้ความจริง นั้นโปรดทราบโดยทั่วกันนะครับว่าจริงๆแล้ว เป็นเขตในบ้านนะครับเป็น เขตห่วงห้าม เป็นเล้าไก่ปลอดเชื้อและเป็นบ้านของนักบินชื่อคุณปิวคนเมื่อกี้นะที่เจอ ครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ โอเคอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยไทยครับโดยลุงใหญ่ใจดี 93.25 เมกะเฮิรตซ์ ผาสุกปราณบุรี11 นาที